ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ
กำลังมาปิดล้อม องค์กรอิสระทุกแห่ง
อันนี้ก็ถึงตาของ
ทั้งปปช
Soldier
ทั้งกกตและระรานไปถึงการที่ประกาศจะปิดศาลทั้งหลายด้วย
Soldier อันแรกก็จะเป็น Rocket Launcher นะครับ อันที่สองก็เป็น Black Box
ก็เป็นหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อันที่สามก็ The Original อันที่สี่ Shotgun อันที่ห้า
ผู้บัญชาการทหารบก
Shovel แล้วก็อันที่
ในฐานะรองผอ.
เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
กรมน
อันที่หก
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศไทย
จะจะ อ่านไม่ออก เราลองมาดู Rocket Launcher กันก่อนครับ
เพราะฉะนั้น เรามวลมหาประชาชนก็
มันก็มืดๆหน่อยนะครับเพราะผมไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะ
จะรอดูว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะปฏิบัติการอย่างไรต่อไป
โอเอไปแต่ เดี๋ยว
วันพรุ่งนี้
แบบนี้นะครับเข้ากับสนามเกมเลย
ถ้านปช
เข้ากับสนามยิ่งที่
เราไม่
ขอเบากันขอเบานิดนิด
พวกเราจะไม่มีใครไป
นะนะ
เพราะเราเคารพ
มันดังครับ
ในการทำงานของคณะกรรมการปปช
ตอนนี้ก็ ประมาณ ดึกๆ
ท่านอาสามา ทำหน้าที่ปราบปราม คนทุจริตคนโกงชาติคนโกงแผ่นดิน เราไม่ต้องไปให้กำลังใจท่าน
นะครับ เล็กเอ้ย
เราไม่ต้องไปขอร้องท่าน
Rocket Launcher เป็น
เพราะท่านอาสามาทำหน้าที่นี้
อาวุธแรก ของ Soldier นะครับ มาดูอันต่อไปกัน
และถ้าใครไปข่มเหง
ต่อไปก็จะเป็น Black Box นะครับซึ่งเป็นอะไรที่
ไปเบียดเบียน ไปทำร้ายท่าน
ยอดฮิตกันอยู่ตอนนี้นะ
ตำรวจก็มี ทหารก็มี
เอ้า ผิดปืน
เขาก็ต้องไปทำหน้าที่ของเขา
แป๊บ นี่ The Original นะ
ไม่ใช่หน้าที่ของมวลมหาประชาชนที่จะต้องไปทำตรงนั้น
ล็อก มันเป็น อะไรที่คนฮิตมากเลยนะครับ ปืนแบบนี้ ที่มันก็โหดอยู่นะ
ทั้งปปช
เฮ้ย เอ๊ะ
ทั้งกกตทั้งศาล
แสง
เป็นองค์กร
ต่อไปก็ The Original
ที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
เฮ้ย
ตามบทบัญญัติ
The Original นะครับ
แห่งรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุด
มันจะปืนมันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยชอบ
ฝ่ายที่มีหน้าที่
แต่ก็โหดอยู่
ดูแลรักษาความมั่นคงของประเทศ
อ่านะครับ
ต้องทำหน้าที่
ผมรีบหน่อยวันนี้
ปกปักรักษา ป้องกันภัย
เพราะเดี๋ยวต้องนอนแล้ว
ให้ศาลให้กกต.
โอ้สาย
ให้ปปช.ให้องค์กร
อืม
อิสระทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่ต้องเป็นไปในแผ่นดินนี้ไม่ใช่ให้โจรห้าร้อยมาข่มขู่คุกคามเอาตามอำเภอใจ
อันต่อไปก็ shotgun นะครับ เนี่ยไม่ชอบคลิก
นี่ต้องพูดกันให้ชัด
เออช็อตละ ช็อตถูกนะช็อต แบบนี้นะ ถ้าในเกมมันจะ
พี่น้อง มวลมหาประชาชน
แบบว่า เสียงจะ
ที่เคารพครับ
ไม่เหมือนในนี้หรือจะเหมือนวะ
หน้าที่ของเราวันนี้
น่าไม่เหมือน
คือแสดงออกซึ่งพลังของ
อืมไม่ อ่าไปเลยอย่างเงี้ยละ
ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ
คลิกยาก
วันนี้ ผมดีใจที่
มันยิงที่ง่ายนะครับแต่เสือกไปดูในหน้าจอถ่ายกล้อง
บุคลากรทางการแพทย์
โชว์เวลก็จะเป็นแบบนี้นะ
ทุกจังหวัด ได้
เป็นแบบพลั่วอะไรแบบนี้แล้วก็อันสุดท้าย
ประกาศไว้ทุกข์ ให้กับการเสียชีวิต ของเด็กทั้งสี่คน
สด แหม่
และไม่ได้เกรงกลัวการข่มขู่คุกคาม
ยังไม่อยากให้ดู โซเจอร์ อันสุดท้ายก็เป็น
ของบรรดานปช.
disciplinary
ไม่ว่าจะทำอย่างเปิดเผยซึ่งหน้าหรือจะมาในรูปอื่นใดทั้งสิ้นนี่ต้องขอยกย่องชื่นชมสรรเสริญบรรดาบุคลากรทางการแพทย์
อะไรไม่อ่านไม่ออก อ่ามันจะเป็นไม้อันนี้นะครับ มันยังไงวะเนี่ย อันนี้ไม่ได้รีวิวแค่ Soldier นะครับรีวิวไป
ทุกจังหวัดครับ
Pyro ด้วยนะครับ Pyro จะเป็นตัวยิงไฟนะครับ
พี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศ
ยิงไฟ
ก็ได้ร่วมกัน
ดูอาวุธแรกกันเลยอาวุธแรกก็คือ flame
แต่งดำ ไว้ทุกข์ ตั้งแต่วันนี้และอีกสองวัน
flame อะไรวะ thrower
มันจะได้แสดงให้
ใช่ไหม
ฝ่ายทรราชได้เห็นว่า
อันนี้มันจะไม่เหมือนนะครับ
ประชาชน
ตรงนี้เป็นสีเขียวนะยิงเป็นสีน้ำเงินนะดูให้ดีๆ
ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป
แล้วไฟก็ไม่ได้เป็นเล็กขนาดนี้ด้วย
ประชาชนไม่ถือว่านี่เป็นเรื่องเล็ก
ไฟไม่เล็กขนาดนี้เลยก็ว่าได้
ประชาชนถือว่า
และไม่สีเหลืองด้วยนะ
นี่คือหน้าที่ของประชาชน
อาวุธไอ
ที่จะต้องลุกขึ้น
กระสุนใน ในโปรแกรมนี้
ปกป้อง
มันมีไม่จำกัดเดี๋ยวแล้วก็อันต่อไปก็คือ
ทวงความยุติธรรม ให้กับเด็กผู้บริสุทธิ์
เฟ
เพราะเราที่สู้อยู่ทุกวันนี้สู้เพื่ออนาคตของเด็กเหล่านั้นทั้งสิ้น
เฟกัน ก็ แบบว่ายิง เป็นแบบนี้ครับ แต่เสียงไม่ใช่แบบนี้ที่จริง ยิงแบบนี้แล้วก็พอโดนไข่ก็
ประเทศไทยจะต้องอยู่ต่อไป
follow ได้เลยครับ
และประเทศไทยนี้จะอยู่ได้
ผมรู้อยู่ ถ้าปาโลไม่
เมื่อคนแต่ละฝ่าย
ถ้าปา ถ้า เป็นอาวุธของปาโลก็
ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเอง
แล้ว ก็น่าจะ อาจจะ
มวลมหาประชาชนได้ลุกขึ้นมาทำหน้าที่
นี่ก็คือขวานนะครับ เอ้ยชื่ออะไรนะบางคน
ในฐานะเจ้าของประเทศแล้ว
เดี๋ยวกลับไปดูก่อน
และจะทำหน้าที่ต่อไป
นี่ ที่ใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันอาวุธแรกใครๆก็มีได้
จนกว่าจะขจัด
แต่ว่าเรามีมัน
เสี้ยนหนามของแผ่นดินคือพวกทรราชเหล่านี้ให้หมดสิ้นไป
น้อยอ่ะ อันต่อไป ไอ้ไอ้เมื่อกี้ก็
ในขณะเดียวกัน
ชื่อว่า
พี่น้องข้าราชการทั้งหลาย
Fire Axe นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนไม่ว่าจะเป็นตำรวจ
อันต่อไปก็ acting
ไม่ว่าจะเป็นทหาร ท่านก็จะต้องทำหน้าที่ของท่าน
acting yes yes อะไรวะ
เพราะท่านกินเงินเดือนที่มาจากภาษีอากรของประชาชนอยู่ทุกวัน
ไม่ใช่ แต่อันนี้ผมมีแล้วนะครับ
เลี้ยงครอบครัว
ใน Team Fortress
ด้วยเงินของประชาชน
ได้ได้ได้
เงินของแผ่นดินเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมีหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดินเหมือน
อันนี้ ก็แบบว่า เป็นขวานมีเหล็กอยู่ตรงที่ขวาน damage ก็เยอะอยู่ นะครับ นี่อันนี้ก็
ท่านยอมให้โจรครองเมืองต่อไปไม่ได้
damage ก็ เยอะเยอะ เฮ้ยเสียง
ท่านยอมให้โจรห้าร้อย
อ๋อ เสียงในเกม
ทำลายชาติศาสน พระมหากษัตริย์
โทษนะครับ
ต่อไปไม่ได้ นั่นเป็นหน้าที่ของท่าน
วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
และผมขอพูดแทนมวลมหาประชาชนทั้งประเทศว่า
ช่วงหน้าจะเป็นอะไรเกมอะไร หรือ ตัวละครใน Cam Fortress ตัวอะไรก็
เราเรียกร้อง ให้ท่านทำหน้าที่ของท่าน
ขอติดตามชมนะครับ
ให้ประชาชนเห็นเป็นประจักษ์เพราะบ้านเมืองนี้จะต้องอยู่ต่อไป
ต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ ลาก่อนนะฮะโอ้ย
เมื่อทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์นี่คือสิ่งที่เราจะต้องบอกให้พวกทรราชอีกต่อไป
เฮ้ย โอ้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั บ
ตอนนั้นมันก็หมดกำลังแล้วพี่น้องที่เคารพ ส่วนที่พวกกลุ่มโจรแบ่งแยกดินแดน ที่ประกาศจะแยกประเทศไทย ไปสร้างประเทศใหม่ชื่ออีสานล้านนา หรือจะชื่อหาเหวอะไรของมันก็ตามใจมันไม่มีวันทำสำเร็จได้แน่นอน ประเทศไทยเดียวนี้ไม่มีทางที่จะ
ต่อไปนะคะลุงกำนันย้ำในค่ำคืนวันนี้ค่ะ และเดี๋ยวจะขอกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนว่าคืนนี้ คืนนี้เรามีของพิเศษมาฝากค่ะ ใครไม่อยู่ในคืนนี้พลาดจะเสียดายแย่เพราะเป็นคืนแรกในรอบ สิบสอง ปีที่เราจะได้เห็นของจริง เป่านกหวีดไล่คุณหญิงพจมานชินวัตรที่เอ็มโพเรียมค่ะ